สวัสดีครับ ผมติวเตอร์อ๊อดมีเรื่องเล่าวันนี้นะครับ วันนี้มาสายนิดนึงเพราะว่าที่บ้านเนี่ยกำลัง ซ่อมแซมบ้านอยู่นะครับ เพราะนั้น บางครั้งบางคราวเนี่ยคือต้องอำนวยความสะดวกให้กับช่างนะครับ ก็วันนี้สายนิดนึง แต่ก็ผมก็พยายามที่จะให้เร็วที่สุดนะครับ วันนี้ผมมาในหัวข้อว่า 5 วิธีหาเงิน บนโลกออนไลน์ ครับ 5 วิธีที่เราจะหาเงินบนโลกออนไลน์ ในช่วงที่เศรษฐกิจไม่ดีอย่างนี้นะครับ เศรษฐกิจไม่ดีนะโควิดนะแล้วหลายๆคนก็ตกงานนะก็มี 5 วิธีที่จะทำให้คุณหาเงินบนโลกออนไลน์ได้นะครับ อย่าไปยอมแพ้ต่อ โชคชะตานะครับ คุณก็สามารถที่จะ หาเงินบนโลกออนไลน์ได้นะครับ นะ วิธีการนะครับคือวันนี้ผมพยายามให้เร็วที่สุดนะครับ เพราะว่าตอนนี้ขนาดไลฟ์เนี่ยก็ยังมี พูดง่ายๆว่าก็ยังมีเสียง นะครับเสียงเข้ามานะครับนะตอนนี้เขา คือที่บ้านเนี่ย ซ่อมหลังคาด้วยนะครับ ซ่อมรางน้ำด้วยทาสีด้วยโอ้ยสารพัดเลยนั้นผมพยายามให้เร็วที่สุดเพราะนั้นบางครั้งเนี่ย มาช้านิดหนึ่งต้องขออภัยด้วยนะครับ วันนี้ครับ5วิธีหาเงินบนโลกออนไลน์นะครับวิธีแรกก็คือที่คนส่วนใหญ่ก็ทำกันตอนนี้นะครับในโลกของออนไลน์ก็คือวิธีแรกก็คือหาของมันมาขายบนโลกออนไลน์ นะครับคือพูดง่ายๆว่าคุณจะต้องหาเงินนะครับเฮ้ยไม่ใช่หาเงินหาสินค้านะครับเนี่ยพอมันรีบเนี่ยมันรีบ นะ <laughs> หาสินค้าที่คุณนะหามาจะกี่ตัวก็แล้วแต่คุณหาสินค้ามามีจุดเด่นจุดขายอะไรเรียบร้อยคุณสำรวจเรียบร้อยแล้วว่าสินค้าของคุณมีจุดเด่นจุดขายยังไงคุณก็มาขายบนโลกของออนไลน์นะครับการขายบนโลกออนไลน์นะครับก็มีที่เขาทำกันดีก็คือสวัสดีนะครับที่เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กดรูปหัวใจนะครับทักทายกันได้นะครับ ที่เขาทำกันก็คือว่าหาเงินบนโลกออนไลน์วิธีแรกก็คือหาของมาขาย นะครับอาจจะเป็นพวกเสื้อผ้าอาจจะเป็นอาหารเสริมหรือเป็นอะไรก็แล้วแต่แต่ต้องมีจุดเด่นจุดขายนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่เขาทำอยู่ตอนนี้คือไม่ยิงแอดโฆษณาก็คือทำไลฟ์สด นะครับซึ่งเราจะเห็นเวลาเราเล่น Facebook เนี่ยเราจะเห็นเขาขายของกันเยอะแยะเลยส่วนมากก็เป็นเสื้อผ้า นะครับแล้วก็ <coughs> วิธีที่2ไม่ใช่วิธีที่2ที่ สินค้าอยู่ประเภทหนึ่งที่นิยมและเห็นกันง่ายๆก็คือสินค้าเกี่ยวอาหารเสริมซึ่งพวกนี้ก็จะเอาอาหารเสริมเนี่ยมาขายนะแต่การขายอาหารเสริมเนี่ยครับเราจะทำไลฟ์สดเนี่ยค่อนข้างจะคือไลฟ์สดเนี่ย มันสู้ยิง ad โฆษณาไม่ได้นะครับเราต้องใช้บริการของ Facebook ในการที่ไปยิง ad โฆษณาตรงนี้เราต้องเสียเงิน นะต้องมีการจ่ายเงินให้กับ Facebook นะฮะถึงจะทำการ ส่งไปหาผู้คนที่เราตั้งจุด วัตถุประสงค์เพราะนั้นสิ่งแรกเลยก็คือถ้าเราใช้ Facebook ในการทำการตลาดออนไลน์เราจะต้องเสียค่ายิง ad โฆษณาให้กับ Facebook ซึ่งบางคนก็บางเจ้านะครับก็เป็นแสน นะครับเป็นแสนนะหลายๆแสนด้วยนะครับนี่คือหาของมาขายบนโลกออนไลน์นะครับข้อที่2ครับก็คือในเรื่องของการที่คุณพูดง่ายๆว่ารับจ้างนะครับ สอนการยิง ad โฆษณาอย่างเงี้ยนะคุณเป็นติวเตอร์เป็นโค้ชนะครับคุณก็ ขายคอร์สนะครับเราจะเห็นมีการขายคอร์สนะคอร์ส99 บาทคอร์ส100กว่าบาทแล้วก็คอร์สประเภท 5,900 6,900 7,000 สอนยิง ad โฆษณาเลยอันนี้ก็คือเราเป็นโค้ชเราต้องมีความรู้มีความเชี่ยวชาญ ในการที่เราจะสอนผู้คนนะฮะในโลกของออนไลน์นี่คือประเภทที่2ก็คือ สอนคนยิง ad โฆษณานะครับตัดต่อวิดีโอการยิงโฆษณาแบบไหนวัตถุประสงค์แบบไหน การหาภาพการเขียน copywriting ก็คือเขียนคอนเทนต์อะไรต่างๆเราจะต้องสอนเขาดังนั้นคอร์สพวกนี้นะคือถ้าเท่าที่ผมพูดนะครับเช่น copywriting นะการเขียนคอนเทนต์ยังไงให้มันกระชากใจหรือการตัดต่อวิดีโอนะครับหรือว่าจะเป็นการยิง ad คอร์สพวกนี้ส่วนมากแล้ว 6,900 7,900 8,900 9,000 แสนก็หมื่นกว่าบาทนะครับเพราะว่ามันต้องสอนคือ ทุกอย่างที่มันเป็นในโลกของออนไลน์ในการทำธุรกิจบนแพลตฟอร์มที่เป็นของ Facebook เขานะฮะเพราะนั้นคนที่สอนจะต้องมีความรู้ต้องมีประสบการณ์เห็นไหมครับขายของก็ต้องมีความรู้ต้องมีประสบการณ์เห็นไหมฮะแต่คุณจะเป็นโค้ชสอน ขายคอร์สคุณก็ต้องเก่งพวกนี้เพราะนั้น ข้อที่2ก็คือคุณรับสอนนะรับสอนนะออนไลน์นะครับ นะตรงนี้ก็มีคอร์สคุณจะคิดราคาเท่าไหร่ก็ได้นะสำคัญที่สุดคือคุณต้องเก่ง ต้องมีความเชี่ยวชาญเป็นเขาเรียกว่าเป็น professional เป็นมืออาชีพอ่ะ นะคือพูดง่ายๆว่าเป็นมืออาชีพนะมือสมัครเล่นไม่ได้เพราะเราเก็บเงินเข้ามา ข้อที่3ที่เราจะหาเงินบนโลกออนไลน์ก็คือในเรื่องของเป็นที่ปรึกษาหรือว่าเขาเรียกว่า consult ก็คือเป็นที่ปรึกษาเป็นที่ปรึกษาให้กับคนที่เขาจะเรียนออนไลน์เนี่ยแบบตัวต่อตัวละผมเคยเข้าไปดูนะครับสอนแบบว่าตัวต่อตัวเลยเนี่ยก็คิดประมาณ 25,000 นะครับ 35,000 45,000 คือจับมือทำเลยสอนและจับมือทำนะคนที่สอนก็ นะครับคือจับมือเขาทำเลยนะทำอย่างนี้อย่างนี้ต้องคือไม่ใช่ปล่อยให้เขาทำนะจับมือเขาทำเลยเนี่ยแต่ มันแพง นะมันแพงดังนั้นถ้าคุณเป็นผู้เชี่ยวชาญคุณอาจจะเป็นที่ปรึกษา ในการยิงแอดโฆษณาที่ปรึกษาในการตัดต่อวิดีโอนะที่สอนในที่ปรึกษาในการทำไลฟ์สดอะไรพวกนี้นั่นคือ เป็นอาชีพอีกอาชีพหนึ่งก็ว่าเป็นที่ปรึกษาด้านธุรกิจออนไลน์นะลงไปทำกับเขาลงไปทำจับมือเขาทำเลยนะนี่คือรายได้ที่จะเข้ามาใน3ช่องทาง และช่องทางที่4เขาเรียกว่า Digital Agency Digital Agency ก็คือว่าการเขาเรียกว่าทำให้เขาเลยนะ เรารับจ้างเลยรับจ้างเหมือนกับเหมาเลยรับจ้างเหมาเลยคุณจะให้ผมดูแลใช่ไหมเกี่ยวกับการ ยิงแอดโฆษณานะครับผมรับจ้างผมรับเหมาเลยนะทั้งหมดคอร์สนี้ก็ประมาณอยู่ที่ประมาณ กี่แสนนะครับก็ว่ากันไปนะครับนะเราคุยพูดง่ายว่า เรารับจ้างที่จะดูแลเพจเขานะยิงแอดโฆษณาทุกสิ่งทุกอย่างเรารับผิดชอบหมด นะเพราะว่าเราจะทำให้เขาเสียเงินแล้วเขาต้องการยอดขาย เพราะนั้นตรงนี้ก็เป็นรายได้อีก ข้อหนึ่งที่เขาเรียกว่า digital agency ก็คือ รับจ้างเหมา รับจ้างเหมาเลย เหมาเลยทำหมดเลยนะครับนะสิ่งที่คุณจะต้องรับผิดชอบต้องมีผลงานพูดง่ายๆต้องมีผลงานให้คนที่จ้างคุณ นะนี่คือข้อที่4นะซึ่งเป็นรายได้ที่ คุณสามารถหารายได้บนโลกออนไลน์ได้ประเด็นมันอยู่ตรงนี้ถ้าคุณฟังทั้ง4ข้อเนี่ยโอ้ยแม่ค้าออนไลน์ฉันก็ไม่เคยขายของก็ไม่รู้จะไปหาที่ไหนนะหรือหาแล้วก็ยังไม่รู้ว่าจะขายได้ไหมอันที่2ก็คือจะสอนเขายิงแอดโฆษณาจะสอนเขาตัดต่อวิดีโอจะสอนเขา สร้างเพจ สมัครคิวมงกีเมนฉันก็ไม่เป็นอีกเห็นไหมฮะ เอาที่หากินไม่ได้แล้วข้อ3โอ้ยจะเป็นที่ปรึกษาธุรกิจฉันก็ไม่เป็น หรือเป็นที่ปรึกษาคือไม่เป็นอะไรทุกอย่าง3ข้อที่พูดมาข้อที่4ยิ่งแล้วเลยก็คือเป็นเขาเรียกว่ารับเหมาอะนะดูแลเพจให้อย่างเงี้ยเราไม่มีความรู้เงี้ย4ข้อถ้าคุณมีความเชี่ยวชาญคุณทำได้แต่ถ้าคุณไม่มีความเชี่ยวชาญล่ะทำไงอ่ะโอ้ยอย่างนี้แล้วหนูจะหาเงินบนโลกออนไลน์ได้อย่างไรโอ้โห เป็นคำถามที่ค่อนข้างจะตอบยากนะครับแต่ทุกอย่างไม่มีทางตันนะครับวันนี้ผมจึงนำโอกาสนี้ว่าถ้าคุณไม่เก่ง4ข้อเนี่ยคุณไม่เก่ง4ข้อคุณไม่สามารถที่จะ เป็นที่ปรึกษาใครได้คุณไม่สามารถที่จะสอนเขาได้นะครับ คุณ ไม่ชอบขายของคุณขายของไม่เป็นอีกนะคุณก็ขี้เกียจไปหาสินค้ามาขายพูดง่ายๆอ่ะ สินค้าหนูก็ไม่มีความชำนาญไม่รู้จะเอาสินค้าตัวไหนมาไม่รู้จะเริ่มต้นอย่างไรมีทางออกคุณฟังให้ดีนะครับมีทางออก มันอยู่ที่คุณแล้วนะครับไม่ได้อยู่ที่ผมนะฮะมีทางออก มีทางออกก็คือว่าผมกำลังจะบอกนะครับว่า1คุณไม่ต้องหาสินค้ามาแล้วข้อแรก คุณไม่ต้องหาสินค้ามาขายแล้วนะแต่นี้คือทุนเราน้อยอยู่แล้วเราก็ไม่ต้องหาแล้ว เพราะว่าถ้าเราจะทำแบบที่ผมบอกว่าหาเงินบนโลกออนไลน์โดยเป็นแม่ค้าขายออนไลน์ถ้าเราไม่มีเงินก็ไม่ต้องหาแล้ว นะครับอันนี้ผมมีวิธีแก้ให้อันที่สองก็คือ หนูทำตัดต่อวิดีโอไม่เป็นไลฟ์สดไม่เป็นนู่นนี่นั่นหนูทำอะไรไม่เป็นเลยพูดง่ายๆนะ <laughs> ทำกับข้าวยังไม่เป็นเลยนะ <laughs> อย่าว่าอย่างนู่นนี่นะครับพูดแซวกันเล่นๆแต่หนูทำไม่เป็นเลยนะ อย่างเงี้ยแล้วก็หนูไม่รู้จะ เป็นที่ปรึกษาใครไม่ได้หรอกนะแล้วก็หนูไม่มีความเชี่ยวชาญด้านนี้ต่างๆแต่มีช่องทางที่คุณสามารถจะทำได้ นะครับโดยไม่ต้องสต็อกสินค้าไม่ต้อง วิดีโอนะครับคุณ พูดง่ายว่าไลฟ์สดเนี่ยนะคุณไม่ เขามีสอนให้ ที่นี่มีสอนให้ฟรีด้วยแล้วก็ตัดต่อวิดีโอก็มีสอนให้ฟรีนะครับแล้วก็การเขียน copywriting ก็คือพวกคอนเทนต์ต่างๆก็สอนให้ฟรีด้วยการทำการตลาดบนโลกออนไลน์ก็สอนให้ฟรีด้วยสต็อกสินค้าก็ไม่ต้องสต็อก นะฮะ แล้วก็ในส่วนของ ที่ปรึกษานะครับเราไม่ต้องไปจ้างนะฮะไม่ต้องไปจ้างที่ปรึกษามานะครับเรามีที่ปรึกษาให้ฟรี ดูแลคุณแบบจับมือทำมาเลย แต่ที่นี่ฟรีเห็นไหมฮะยังมีนะของฟรีในโลกนี้ยังมีอยู่ นะยุคนี้นะครับยุคก่อนนี่ไม่มีครับ ท่านโชคดีแล้วที่มาดูไลฟ์สดผมนะทั้งหมดที่ผมพูดนะ4ข้อถ้าคุณทำไม่ได้ ผมประมวลเลยทั้ง4ข้อนะเราสอนให้ฟรีหมดแล้วคุณไม่ต้องสต็อกสินค้าแม้แต่บาทเดียว คุณสามารถหาได้จากธุรกิจที่ผมกำลังจะบอกนั่นคือธุรกิจแพลตฟอร์ม ซึ่งชื่อว่าธุรกิจ Network Social E-commerce เนี่ยเป็นแอปพลิเคชันซึ่งมี แบรนด์เลยเรียกว่า moomall นะครับ moomall นะครับเปิดโอกาสให้คุณไม่ต้องสต็อกสินค้านะครับไม่ต้องหาที่ปรึกษามีที่ปรึกษาให้ฟรี นะครับมา ไม่ต้องตัดต่อวิดีโอไม่ต้องเสียเงินนะครับก็สอนการสร้างเพจให้สอนการตัดต่อวิดีโอให้ฟรี ทุกอย่างแม้แต่เว็บไซต์ไม่ต้องทำเขามีให้ฟรี ทุกอย่างฟรีหมดเลย นะครับโดยคุณเข้าไปทำธุรกิจตัวเนี้ยนะฮะ โดย เขาเรียกว่า Network Social E-commerce เนี่ยที่เป็นแบรนด์ของ moomall เนี่ย เขาไม่มีค่าใช้จ่ายสมัครฟรีด้วย แต่ถ้าคุณจะทำธุรกิจเขาสอนให้ฟรีถ้าคุณไม่ทำธุรกิจคุณสามารถเข้าไปช้อปปิ้งคุณก็ได้เงินคืน นะครับเขามีเงินคืนด้วยนะคุณซื้อสินค้าแล้วมีเงินคืนให้คุณอีก 20% ถ้าคุณเคยซื้อสินค้ามาอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็น ลาซาด้า shoppee หรือจะเป็นเซเว่นหรืออะไรก็แล้วแต่ร้านค้าหรือว่าห้างสรรพสินค้าต่างๆคุณไม่เคยมีเงินคืนเลยคุณสามารถซื้อที่ moomall นะครับในแอปพลิเคชันนี้คุณสามารถที่จะได้เงินคืน 20% นะฮะสบายสบายเลยสินค้ามีหมื่นกว่ารายการให้คุณไปช็อป นะทุกอย่างนะตรงนี้ถ้าคุณจะทำเป็นธุรกิจ คุณไม่ต้องสต็อก สินค้า คุณไม่ต้องกังวลในเรื่องคุณไม่เก่งออนไลน์ตัดต่อวิดีโอไม่เป็นทำไลฟ์สดไม่เป็น สร้างเพจไม่เป็นสร้าง Facebook ไม่เป็นสมัครอีเมลไม่เป็น นะครับ เขียน คอนเทนต์ copywriting อะไรพวกนี้นะ copywriting เนี่ยไม่เป็นทั้งหมดเขาสอนให้ฟรีคุณไม่ต้องจ้างโค้ชโค้ชมีให้ฟรี สำคัญอย่างเดียวคุณต้องลงทุนคุณลงทุนอะไรครับ เรียนรู้ได้ไหม เรียนรู้ได้ไหม เข้าไปแล้วเนี่ยคุณจะช็อปอย่างเดียวแต่ถ้าคุณจะทำธุรกิจเรียนรู้ได้ไหม นะครับ ลงเวลาได้ไหมศึกษาเรียนรู้แล้วก็ลงทุนเรื่องเวลาได้ไหม นะแล้วก็ สม่ำเสมอไหมทำธุรกิจนะต้องเรียนรู้ทำสม่ำเสมอไหม นะตรงนี้แล้วก็ ลงมือทำโดยมีที่ปรึกษาคอยช่วยเหลือคุณ นะครับสำหรับวันนี้ผมก็ มาแบ่งปันประสบการณ์ให้กับคุณนะรายละเอียดทั้งหมดคุณสามารถติดต่อนะครับกับคนที่ส่งไลฟ์ คลิปวิดีโอนี้ให้กับคุณ หรือไม่นั่นก็ติดต่อใครก็ได้ที่ส่งคลิปวิดีโอนี้ให้กับคุณนะครับแล้วก็จะให้ข้อมูลในรายละเอียดทั้งหมดทุกอย่างตอนนี้เป็นโอกาสของชีวิตของคุณขอให้ทุกท่านโชคดีครับ นะเจอกันใน คลิปวิดีโอชุดต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ